สวัสดีครับ ผมจะบอกนะ ธรรมะมันละเอียดอ่อนกว่าที่พวกคุณคิดเพราะคุณยังไม่เห็นกิเลส ตัวมานะของคุณหรอก ความอยากของคุณไอ้พวกที่พอรู้แล้วเนี่ยอยากจะสอนอยากเมตตาอยากจะช่วยเขาเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกิเลสผมจะบอก พวกคุณไม่รู้หรอกว่า ความรู้คือมานะพอมันรู้ มันจำทางสัญญาแล้วมันอยากจะสอนคนอยากจะช่วยคน นะฮะ อยากจะให้เขารู้เหมือนตัวเองนั่นแหละ นั่นแหละคือกิเลส ตัวอยากมันยังไม่เห็นเลย มันคิดว่ามันรู้ด้วย พวกมึงยังไม่จบหรอกกูจะบอก มึงยังหลงสัญญาอยู่สัญญามโน นะฮะ พุทธจำแรง อยากจะสอนเขา สงสารเขา นั่นแหละไอ้ความรู้ทั้งหลายอ่ะตอนแรกมึงไม่รู้อะไรมึงก็ไม่อยากสอนใครพอมึงรู้แล้วมึงอยากสอนนั่นแหละ นั่นแหละตัวนั้นแหละเมตตาความเมตตาของมึงนั่นแหละตัวกิเลส กับตัวหวังดีนั่นแหละ มันมีความโลภ ความเมตตาความโลภความอยาก พวกนี้มันยังมีตัวนี้อยู่มันยังหวังลาภสักการะพวกนี้ มันยังไม่เห็นตัวกิเลสจริงๆอยากจะ บอกเขาทั้งที่เป็นสัญญาทั้งนั้น ความรู้อ่ะ เขาถึงเรียกว่ามานะ พอรู้แล้วไปรู้ลมอย่างเงี้ยไปรู้ลมหายใจพอใจฟูพอไม่คิดก็อยากสอนเขาพวกนึงไปรู้มาไปฟังเขามาแล้วรู้ว่านี่ความคิดปรุงแต่งอย่างนั้นอย่างนี้รู้แล้วก็อยากสอนนั่นแหละมานะ มัน ทำลายกิเลสยังไม่หมดหรอก มึงยังไม่พ้นจากบ่วงมารนะผมจะบอก อย่าคิดว่าตัวเองรู้ หลงหมดแหละ ธรรมะไม่รู้อะไรเลยมันเหมือนคนโง่ๆไม่มีอะไรจะสอน เหมือนอาจารย์วิทย์เนี่ยจับพริกอย่างเดียว นะฮะสอนไปก็ปรุงแต่งหมดแหละ อาจารย์สื่ออย่างนี้มาตั้งนานแล้ว แต่สิ่งที่พูดไปเนี่ยตอนนี้คนมันก๊อปปี้ไปรู้ไปเป็นความรู้ไปเป็นมานะตัวเองหมดเลย แล้วมันยังไม่รู้นั่นน่ะ ว่ามันติดกิเลสติดสังโยชน์อยู่ พอมันรู้เยอะ พอมันมีความรู้ก็ฟุ้งซ่านไงอุทธัจจะไง เกิดตัณหาอุปทานเมตตาอยากจะสอนเขาอยากจะช่วยเขาอยากจะบอกเขา ฟุ้งซ่านในธรรมเนี่ยความรู้เยอะประมวลไปหมดอ่ะ นั่นแหละ ก็เรียกว่าอุทธัจจะ เพราะอะไรเพราะมันทำลายวิชาไม่ได้อ่ะ มันไม่รู้ว่ามันหลงอยู่ ถ้ามันรู้ว่ามันหลงแล้วมันถึงจะจบนะ จะบอกให้ นั้นก็หลงกันต่อไป คิดว่าตัวเองรู้แต่ไม่รู้ว่าตัวเองคิดตัวเองปรุงตัวเองแต่งหลงเข้าไปในสัญญามโน เกิดกิเลสตัณหายังมองไม่เห็นตัวเอง มันไม่ง่ายอย่างที่พวกมึงคิดหรอก เพราะมึงคิดเอา ไอ้พวกที่บอกว่ารู้แล้วเข้าใจแล้วจบแล้วน่ะนั่นมันยังไม่เห็นตัวเองหรอกมึงยังไม่เห็นว่ามึงปรุงแต่ง หลงสัญญาสังขาร นะฮะ หลงว่าตัวเองรู้ตัวเองเข้าใจ มึงไม่เข้าใจอะไรหรอกมึงคิดเอา นะกูจะบอก มันเป็นสัญญาของมึงอ่ะกูบอกว่าธรรมะไม่เข้าใจอะไรหรอกไม่มีอะไรให้เข้าใจ ไม่มีอะไรให้สงสัย มันไม่มีอะไรเลย นะ ถ้ามันยังมีอยู่นะมันยังมีรู แล้วมันยึดด้วยไอ้ที่มันมีน่ะ แต่มันมองไม่เห็นหรอกเพราะมันละเอียดไง ตัวเนี้ยมันค้ำคอมันไง มันเข้าไปจุดสูงแล้วมันถอนอาสวะสามตัวไม่ได้ อวิชชาอุทธัจจะมานะ มันก็เลยฟุ้งซ่านในธรรม นะ โอเค คลิปนี้ขอจบแค่นี้ง่ายๆสบายสบาย